นี่วันนี้นะครับพี่นาเกเฮ้ยผมเอา spell มาผิดอ่ะ
อ้าว
อ่ะ เอ้ยพี่ support support สมัยเอยอีกไนมีผมไปครับแต่
เฮ้ยผมไม่ไม่ไม่เดี๋ยวคอ support ออก exhaust มันกว่าทดสอบมาแล้ว
เดี๋ยวการันการันตีด้วยพี่หน้าสองพันสิบสี่ครับ
การัน การันตีฮะหลังจากเล่น Vel'Koz support มามากมายนะ
มัน ไอ พี่นาคไอ้มันนี่วงดนตรีหรือเปล่าฮะ ฮะมันไง
ผมให้ผมให้เวลาถอนคำพูดสองนาที
ฮะถอนคำพูดว่าอะไรเหรอฮะถอนคำพูดไม่ใช่ข้าวเอ้ยถอนคำพูดไม่ใช่หญ้าถอนไม่ได้นะฮะ
มุกมึงไม่หา
โอเคกลับมา
ข้าวก็ได้ปะอ๋ออันนั้นมันต้องเกี่ยวเนาะ
เออต้องเกี่ยวข้าวต้องถอนหญ้าฮะ
แหม นี่ไม่ใช่รายการหันษาคาเฟ่แอนด์เฟนแบบมุกแบ็ก
ข้าวตก
edition นะเว้ย
มุกไป edition นะเลย
แป๊ก edition เลยนะ
เออถ้าถ้า
นี่ฮะป๊อปปี้
ก็เฟสไทยนะ
ป๊อปปี้ป่า
ป๊อป
เอ้ย
ป๊อปปี้ป่า
ไม่ไอไอเล่นนะเล่นได้เว้ยแต่กูไม่มั่นใจตัวตัวนี้ของตะตวงมัน
มึงดู ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อะไรก็
เฮ้ย
เว้ยเอาละอวตารมาฝีมือ
เฮ้ยพี่นาคเรามาทำวงโคจรรอบดวงดาวป๊อปปี้
โดนดับป๊อปปี้นี่ก็แย่
เทน tentacle tentacle โยโยโย tentacle โย
อ๋อโอ้ yeah อ่า League of Legends อ่าอ่าอย่ามาเด็กอ่ะโอ้ yeah
รารารา รา ทำเฮียอะไรกัน
อ่าโอ้ yeah
โอ
ห้าสี่สามสองหนึ่ง
เออ
แอคชั่นบ้า
ยังยังยัง
ยัง
ยัง
ยังยิงแล้วอึ๊บพี่นาคมโนถูกเยี่ยมยอดกลับเข้าเลน
อะไร
อ่ะกลับก็ได้วะงอน
วาย
เอล
เฟล
นี่พี่นาคยิงโดนทุกทุก skill shot มีค่าห้าบาท
ไอ
นี่ทุก skill shot มีค่าห้าบาท
เกา ทุก skill shot มีค่าห้าบาท
อีอี แบห้าบาท นี่ห้าบาทนี่ห้าบาทนี่ นี่
ต้องลงไปดูอ่ะ
นี่ยิงไหนไปซ้ำ first blood นี่
อุ้ย
เฮดหนึ่งครั้งครับหนึ่งครั้งครับนับแล้วครับหนึ่งครั้งครับตรง
นี่นี่ทำไมดุจังวะทำไมดุจังวะพระเอก
ครับแล้วครับ
ถอยดีกว่าถอยดีกว่า
ของเรา กู พี่นาคเจ็บมันมาแล้วน้ำตกมันมาแล้วมันมาแล้ว
โอ้มาแล้ววิ่งดีครับวิ่งดีครับ
มันมาแล้วกูล้อเล่น
ขอขอเก็บขอเก็บ League of Devil ก่อน
ทีวีได้ได้ขอเสนอ Tentacle Rap มโนเปล่ามโนเปล่าเนี่ยพลังมโน
ไม่เป็นไรผมอเคสซีฟแต่ผมมีเวอร์คอร์สพลังมโนฮะ
นี่พลังมโน พลังมโนทุกคำมโนมีค่า
โอ้โหถอยถอยยีมายีมาวิ่ง
ทิ้งกูเลยทิ้งพี่นาคเลยทิ้งพี่นาคเลยพี่นาคตายแล้วพี่นาคตาย
ไม่ ไม
โอ
แล้วพี่นาคพี่นาค้
่
หนัก
พี่นาคพี่นาคน่ารัก
ไม่
ถามว่าพี่นาคแคร์ไหม
ไม่เคร์
แก
น้ำตกบอกพี่นาคแคร์บ้างก็ได้นะผมลำบากน้ำตกซื้อหวาดที
ฮะ เดี๋ยวนะ เดวิดออกไซสตอนเหรอเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวพี่นาค carry เองไงพี่นาคจะ carry ป้ามิวป้ามิว
ตาแครี่ กูว่าแล้วแม่งมา
ไม่ใช่
พี่นาคขอพลังฟื้นมานาหน่อยเออลืมไปพี่นาคไม่ใช่โสลกา
กูมีแต่ tentacle เล็บเอาปะ
อ่าไม่ไม่เอา tentacle ดิครับไม่เอา
เฮ้ย
เรียบเรียบเดน
เริ่มเริ่ม โอ้ยโอ้ย
เดนอะไร เดนอะไร
เฮ้ย
มโนเท่านั้นที่ครองโลก
เนี่ยเอาอะไรไปสู้เนี่ยฮะ
มโนได้แล้วโอ้ยสวยงามห้าบาทถอยเร็ว
ฮัลโหล
นี่นี่ นี่ไล่เหรอไล่เหรอนี่มโนมโน พอแล้ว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 เฮ้ยใจเย็นดุอ่ะทำไมดุจังวะ แครี่กูทำไมดุจังกูไม่โดนเลยอ่ะ
กงล้อปิดวิญญาณวืดว่ะ
ไม่โดนเลยทั้งนั้น เขินอ่ะไอ้เขินจัง นี่นี่
ไอ้เหี้ยขอคิวโซน่าหน่อยขอคิวโซน่าหน่อย
ไม่โดนอะไรเลยเหรอ ไม่โดนอะไรเลยเหรอ ไปจับมันมา ไปจับมันมาเด็กๆ อันนี้เลยฮะ ต้องแสดงความน่ารักให้เขาเห็นเว้ย
ยังไงครับ
นี่เลยฮะน่ารักแบบพี่ Nakgamer กงล้อปิดยืนยันอะน้ำตก
เดี๋ยวยังไม่พร้อม
ยิงเลยยิงยิงยิง
นี่ ยิงเลยยิงเลย โอ้ ผมไม่มีคำบรรยายใดๆ
สักคำให้ลึกซึ้งครับ
อ่าโดนโซน่าว่ะแต่ไม่ตายเสียใจนิดนึง
เฮ้ยเดี๋ยวเข้าได้ป้อมนะครับ วิ่งเลย
ไม่พี่เอาเอาโซน่าคิวที่สองไปเสียใจนิดนึงไม่เสีย
สมหน้า
นิดหนึ่งเลย
เพราะว่ามึงอะกระจอก
เฮ้ยเดี๋ยวรอบนี้ก็พลิก
เฮ้ยเดี๋ยวก็พลิกเดี๋ยวก็พลิกเดี๋ยวก็หมูเดี๋ยวรอเดี๋ยวพวกเรารอการ์เด้นเว้ย
ฮะเผ็ดไหมอ่ะ
รอการเล่นนี่คือ
รออะไรวะ
รอสวน
รอสวน
ให้ตายเถอะ
เหี้ยมาก
นี่ไงเขากำลังเอามันกรอยู่
ยังจะได้ด้วยนะ
ได้ป่ะเมื่อกี้
ได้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  อ้าว
เอ้ยเอ้ย
โป้งชัดดาว
คือ
เฮ้ยมาจากไหนวะฮัลโหลไม่เอาดิพี่ Nakgamer ตาย
โอ้
เอาอะไรก๊อตเอาอะไรก๊อตเอาอะไรก๊อตกระโดดเหยียบหัวมันก๊อตกระโดดเหยียบหัวมันกระโดดเย้
หมอไฟอย่างแรงเลยอ่ะ
อุ้ย
ก๊อตก๊อตเอาดิก๊อตกระโดดเหยียบหัวมันก๊อตไม่ก๊อต ก๊อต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  ระวังหยีนะหยีไม่รู้อยู่ไหน หยีมาแล้วพี่ Nakgamer ตาย
ไอ้เห
สู้หี้นีไม่ได้แล้วอ่ะ
ย
Quadra kill อ้าวอด pentakill แหม
ปาไปใกล้ๆได้ฮะ
อะปิดให้ไงก็ก็กูรู้แล้วแหละว่าสู้ไม่ได้
นี่นี่มีคนมาเก็บให้มีคนมาเก็บให้นี่
เย้ฆ่าโซน่าได้แล้วโซน่าคิวที่สองแล้ว
นี่ นี่
โอ้ยพันกลับไปตบ
ฆ่าแม่งเลย
ไอ้เหี้ยมันกลัว
ทำไมโหดจังอ่ะแหม
โล
ตายด้วยอ่ะเขินไหมเขินไหม
เออเจ็ด
ไอ้เหี้ยมันโดนไล่ปัด
เขินไหมเอ
มันเอามันเอา
เฮ้ย
ปัด
ทุกคนรู้เลยไหมมีปุ่มหนึ่งที่เราควรกดไว้
ฮะอะไรอ่ะ
นั่นเลยเหรอ
ออกจาก game ไปเลย
เฮ้ยมันไวไปปะ
เฮ้ยไม่ไหวดูสกอร์สิ
ฮะ เออเออเออผมก็ว่างั้นหรอก
เมื่อกี้ผมยิงเลเซอร์ไปแล้วไอ้เคลมันกด
เอามาไร
ulti ให้ผมแบบ
โอ้โหช็อกอะช็อกเลยอะ
ยอมอะ <laughs> ช็อกเลยอะน้ำตาจะไหลหัวใจแตก
กูยอม ว่า